สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit T-Rex Pro นะคะ ของคุณ weerayut นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ เสียบสายชาร์จนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นะคะ อันนี้ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  กดได้นะคะ ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up กดได้นะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา อันนี้เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ นะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ